สวัสดีค่ะ Thai Pet Academy นะคะสำหรับหัวข้อวันนี้ก็คือเราจะต้องมาดูกันว่าสุนัขและแมวที่มีเลือดออกทางช่องคลอดนั้น มีความผิดปกติหรือไม่ค่ะ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวนั้น คืออะไรได้บ้างค่ะ เรามาเริ่มดูกันก่อนเลยนะคะ ว่ากายวิภาคระบบสืบพันธุ์ของสุนัขและแมวเพศเมียนั้นเป็นยังไงค่ะ โดยปกตินั้นสุนัขและแมวนะคะ จะมีรังไข่อยู่สองข้างด้านซ้ายและขวาค่ะ เพื่อทำหน้าที่ในการผลิตไข่นะคะ ไข่ที่ถูกผลิตออกมาแล้วนั้นจะส่งออกไปยังมดลูกค่ะ โดยผ่านท่อนำไข่นะคะ ส่วนของมดลูกของสุนัขและแมวนั้นจะมีลักษณะเป็นเส้นยาว2ด้านต่อออกมาจากท่อนำไข่นะคะ และก็มารวมกันเป็นเส้นเดียวกันยาวไปจนถึงคอมดลูก แล้วก็ต่อออกนอกเชิงกรานนะคะ ไปเป็นบริเวณของปากช่องคลอดแล้วก็อวัยวะของเพศเมียนะคะ ซึ่งโดยปกตินั้นสุนัขและแมวที่เป็นสัดค่ะ จะมีอวัยวะเพศที่บวมแดง แล้วก็มีสิ่งคัดหลั่งนะคะ อาจจะมีลักษณะเป็นสีแดงปนเลือด หรือว่าบางตัวนั้นจะมีลักษณะของการที่เป็นน้ำใสสีขาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ดังนั้นสาเหตุนี้อาจจะทำให้เจ้าของไม่สามารถสังเกตได้ชัดเจนนะคะ ว่าสุนัขและแมวนั้นเป็นสัดค่ะ เมื่อสุนัขและแมวหมดภาวะของการเป็นสัดนะคะ อวัยวะเพศของสุนัขและแมวนั้นจะต้องกลับมาเป็นปกตินะคะ คือไม่มีการบวมแดงนะคะ ไม่มีการหลั่งออกมาของสารคัดหลั่งเช่นหนองหรือว่าเลือดนะคะหากสุนัขและแมวที่ไม่ได้เป็นสัดค่ะ แต่ว่ายังมีเลือดออกทางช่องคลอดนั้น และก็ยังมีอวัยวะเพศที่บวมแดงอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิ่งคัดหลั่งนั้นอาจจะมีภาวะของการผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้สุนัขและแมวนั้นมีเลือดออกทางช่องคลอดแบบผิดปกตินั้นเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ ข้อ1นะคะ สุนัขที่อยู่ในช่วงเป็นสัดค่ะ สุนัขที่อยู่ในช่วงของวงรอบการเป็นสัดนั้น มักจะมีสิ่งคัดหลั่งที่มีสีแดงปนเลือดออกมานะคะ ให้เห็นเป็นระยะเวลา 7-21 วันนะคะ ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติในสุนัขนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าของต้องสังเกตด้วยค่ะว่าอวัยวะเพศของสุนัขนั้นจะมีการบวมขึ้น แต่ว่าไม่ควรมีการอักเสบ หรือว่าจับแล้วเจ็บแบบรุนแรงนะคะ และสิ่งที่คัดหลั่งออกมาทางอวัยวะเพศนั้นต้องไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นด้วยค่ะซึ่งที่กล่าวมานั้นในสุนัขและแมวจะแตกต่างกันนะคะ ในแมววงรอบการเป็นสัดค่ะ จะไม่เหมือนสุนัขที่เป็นสัดทุก 6 เดือนนะคะ แต่ว่าในแมวนั้นจะมีการเป็นสัดเรื่อยๆค่ะ แล้วก็การเป็นสัดในแมวนั้น โดยส่วนใหญ่จะไม่ได้มีเห็นว่ามีเลือดออกทางอวัยวะเพศนะคะ แต่ว่าอาจจะแสดงออกด้วยการร้องเหงาหรือว่ามีการกระดกก้นบ่อยๆนะคะสาเหตุข้อที่2นะคะ สุนัขและแมวนั้นนะคะ เป็นซีสต์แล้วก็มีการหนาตัวของมดลูกค่ะ โดยสุนัขและแมวตัวเมียที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ และผ่านวงรอบของการเป็นสัดมาหลายรอบนะคะ จะถูกเหนี่ยวนำด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ เกิดมีความเสี่ยงในการเกิดความเป็นซีสต์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการหนาตัวขึ้นอย่างผิดปกติของมดลูกค่ะทำให้มดลูกนั้นเกิดการอักเสบมีเลือดออกเกิดขึ้นค่ะ จนสังเกตว่ามีเลือดออกทางช่องคลอดให้เห็นนะคะสาเหตุข้อ 3 อันนี้พบได้บ่อยเลยนะคะ ก็คือสุนัขและแมวนั้นเป็นมดลูกอักเสบค่ะ จากการที่สุนัขและแมวนั้นมีซีสต์และก็เกิดการหนาตัวของมดลูกค่ะ แต่ว่ามีการถูกทิ้งไว้เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ ร่วมกับเริ่มมีการติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในทางมดลูกค่ะทำให้เกิดหนองปนเลือดจำนวนมากอยู่ในมดลูกนะคะ ซึ่งมดลูกอักเสบในสุนัขและแมวนั้นจะมี 2 แบบนะคะ ก็คือมดลูกอักเสบชนิดเปิดและมดลูกอักเสบชนิดปิดนะคะ หากเป็นมดลูกอักเสบชนิดเปิดนั้น จะมีหนองและเลือดที่อยู่ในมดลูกนั้นถูกขับออกมาให้เห็นว่ามีเลือดออกมาภายนอกค่ะ แต่หากเป็นแบบชนิดปิดนั้นหนองและเลือดจะค้างอยู่ในมดลูกไม่สามารถออกทางอวัยวะเพศให้เห็นนะคะ แต่จะเห็นว่าสุนัขและแมวนั้นอาจจะมีอาการของการท้องป่องท้องโตเกิดขึ้นได้ค่ะ สาเหตุข้อที่ 4 นะคะ สุนัขและแมวนั้นเป็นเนื้องอกในมดลูกค่ะ ซึ่งเนื้องอกในสุนัขและแมวนั้นมี 2 ประเภทนะคะ ก็คือเนื้องอกดีแล้วก็เนื้องอกร้ายนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนื้องอกร้ายนั้นจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ทำให้ผนังมดลูกนั้นเกิดความเสียหายได้อย่างชัดเจนนะคะ จนเราเห็นว่ามีการเลือดไหลออกมาให้เห็นแบบชัดเจน แล้วก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นเลือดที่ค่อนข้างสดนะคะสาเหตุข้อ 5 ค่ะ สุนัขและแมวมีช่องคลอดอักเสบติดเชื้อนะคะ สุนัขและแมวตัวเมียนั้นมีโอกาสที่เกิดช่องคลอดอักเสบติดเชื้อได้ง่ายค่ะ เนื่องจากสุนัขบางตัวนั้นมีนิสัยในการชอบเลียอวัยวะเพศนะคะ ชอบนั่งอยู่ในบริเวณที่ไม่สะอาดค่ะ สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อจากภายนอกได้ค่ะ หากการอักเสบและติดเชื้อนั้นเกิดอย่างรุนแรงก็อาจจะทำให้เกิดเลือดออกในช่องคลอดแล้วก็ไหลออกมาจนเห็นว่าสุนัขมีเลือดออกให้เห็นเลยค่ะสาเหตุข้อที่ 6 ค่ะ สุนัขและแมวนั้นมีเนื้องอกในช่องคลอดนะคะ โดยที่เนื้องอกในช่องคลอดนั้นสามารถเกิดได้เช่นเดียวกับในมนุษย์เลยค่ะ เนื้องอกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จะทำให้ช่องคลอดนั้นเกิดภาวะเลือดไหลออกได้ง่ายค่ะ สาเหตุข้อที่ 7 ค่ะ ก็คือการที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในช่องคลอดของสุนัขและแมวนะคะ สุนัขและแมวที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในช่องคลอดนะคะ เช่นมีหญ้าหรือว่าเศษเล็กๆทิ่มแทงอยู่ข้างในนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะของการติดเชื้อบางตัวจะเป็นฝีได้ค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดเลือดออกออกมาให้เห็นนะคะสาเหตุข้อ 8 ค่ะ ก็คือระบบการแข็งตัวของเลือดในสุนัขและแมวมีปัญหานะคะ สุนัขและแมวที่เป็นพยาธิเม็ดเลือดมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะ หรือว่าได้รับสารพิษเช่นยาเบื่อหนูนะคะ พวกนี้จะทำให้ระบบการแข็งตัวของเลือดนั้นผิดปกติไปค่ะ จะทำให้เกิดภาวะเลือดไหลได้ง่ายในอวัยวะต่างๆนะคะ เช่นบางตัวก็จะพบว่ามีภาวะเลือดกำเดาไหลร่วมด้วยค่ะมาถึงข้อ 9 ข้อสุดท้ายนะก็คือสุนัขและแมวนั้นมีความผิดปกติในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องระลึกถึงความผิดปกติในระบบทางเดินปัสสาวะด้วยนะคะ เนื่องจากรูเปิดของท่อปัสสาวะนั้นจะมาเปิดร่วมกับทางเดียวกับระบบสืบพันธุ์ค่ะ จะทำให้สับสนได้ว่าเลือดที่ออกมาทางอวัยวะเพศของสุนัขและแมวนั้นเป็นเลือดจากระบบสืบพันธุ์หรือว่าจากระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ เช่น ในสุนัขและแมวที่เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ หรือว่าสุนัขและแมวที่เป็นเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็จะทำให้มีเลือดออกมาทางอวัยวะเพศได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ หากพบว่าสุนัขหรือแมวนั้นมีเลือดออกทางอวัยวะเพศค่ะ ควรพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจหาสาเหตุที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ทำการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ หากเพื่อนๆ คนไหนที่สงสัยหรือว่ากำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่น่ารักน่ารักตอบคำถามให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ยังไงจะมาเอาเรื่องดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ